ดีครับพี่น้องครับ เมื่อวาน หลังจากกลับจากโบสถ์พี่น้องครับประมาณสักบ่ายสองบ่ายสามฝนตกหนักมาก นะครับ ตกจนน้ำในคลองข้างบ้านเนี่ยขึ้นมาเยอะมากเลยนะครับ วันนี้ก็ไม่แน่ใจมันจะมีฝนหรือเปล่านะครับ เพื่อนๆที่ ไป มีตติ้งเล่นเครื่องบินกันที่หาด นะครับชายทะเล บ่นกันเหมือนกันว่า ไม่ได้บินกันเลยเพราะว่าฝนตกนะครับ วันนี้ก็ยังครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณี มันก็ได้อย่างเสียอย่างไปนะครับ มีฝนเนี่ยมันก็อากาศก็เย็นสบายหน่อยนี่ เช้านี้ผมก็แวะมา ทานข้าวราดแกงเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ซื้อกลับบ้านด้วย พอดีวันนี้เขามีน้ำพริกมะขามนะเจ้านี้อร่อยมาก เขาบอกเขาเอาแบบตักแบบแห้งๆนะฮะ ไม่ต้องการเอาน้ำมันมาด้วย แล้วก็แกงส้ม แกงส้มปลากระพงนะครับร้านนี้ชิ้นใหญ่ๆ เพื่อนมากันติดใจกันนะฮะ รสชาติดีแล้วก็ พวกอาหารค่อนข้างดูมีคุณภาพนะครับ ก็อยากหนุนใจพี่น้องนะครับเราในฐานะที่เป็นคริสเตียนนะครับ การสำแดงชีวิตในแต่ละวันนั้นสำคัญมาก นะ โดยเฉพาะยิ่งเรื่องการเรียกว่าบังคับจิตใจตนเอง นะเรื่องอารมณ์ความรู้สึกนะครับ บางคนถามว่าอาจารย์ คริสเตียนเนี่ย มีผีด้วยเหรอนะครับ พี่น้องลองเข้าไปดูคลิปนะขับผีของ อาจารย์คมเอกนะครับ ลองดูพี่น้องจะเข้าใจ คือพวกวิญญาณพวกนี้เนี่ย มันจะเข้ามารบกวนเราเรื่องอารมณ์และความรู้สึก แล้วก็ฝังตัวเองและยิ่งถ้าเกิดเรา ยังปล่อยให้พวกอารมณ์ความรู้สึกแบบนี้นะฮะครอบงำเนี่ย มันจะหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่นั้นเมื่อมีการขับผีเกิดขึ้นเนี่ยบางคนก็สงสัยมันจริงหรือไม่จริง พี่น้องลองไปดูครับพี่น้อง ส่วนตัวผมเองนะบางทีผมมีอารมณ์ที่ไม่ดีขึ้นมาเนี่ยผมรู้แล้วอันนี้ไม่ได้มาจากพระเจ้าละถูกไหมฮะ และเนื่อไม่ไม่ได้มาจากพระเจ้าคิดพี่น้องคิดว่ามันมาจากไหนถูกไหม ผมเองยังอธิษฐานนะฮะขับเลยนะฮะ กับวิญญาณชั่วที่มันเข้ามารบกวนเรื่องอารมณ์ความรู้สึกของเราเนี่ย ต้องขับมันออกไป นะเพราะไม่เช่นนั้นพี่น้องครับ ถ้าขืนปล่อยมันเข้ามาวุ่นวายมากๆเข้าเนี่ยเดี๋ยวจะมีปัญหาแน่นอน สำหรับผมผมมีความเชื่อนะก็ว่าถึงแม้คุณเป็นคริสเตียนก็ตามนะครับ แต่ถ้าว่าดำเนินชีวิตที่ไม่สะอาดบริสุทธิ์จริงๆเนี่ยไอ้พวกนี้มันเข้ามารบกวนแน่นอน มันเข้ามามีบทบาทแน่นอน เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่า คริสเตียนนะ และจะโอเคนะครับทุกวันนี้เนี่ย บางทีคริสเตียนก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ แม้แต่ผู้รับใช้พระเจ้าเองก็เหมือนกันนะ แต่นั้นทำไมเราต้อง ตื่นเช้าเฝ้าเดี่ยวทำไมต้องอธิษฐานอยู่ตลอดเวลาสารภาพบาปต่อพระเจ้า เนี่ยการบ่มความบาปไว้ในชีวิตนะครับ มันก็เป็นอีกช่องทางหนึ่ง ที่ทำให้วิญญาณพวกนี้เนี่ยมันเข้ามาครอบงำเราได้ วิญญาณชั่วนะวิญญาณ พวกรูปเคารพเนี่ย วิญญาณ ความเจ็บป่วย หรือบางคนเนี่ยถูกครอบงำมาตั้งแต่ บรรพบุรุษนะครับ เป็นวิญญาณที่ไม่ดีเนี่ย ก็ต้องระมัดระวัง ให้ดีที่สุดพี่น้องครับเราแต่ละวันพี่น้องครับอย่างที่บอกว่าเราต้องอ่านพระคัมภีร์ ขอฤทธิ์เดชจากพระคำพระเจ้าเนี่ยชำระล้าง ชีวิตอยู่เสมอ ที่จะไม่ปนเปื้อนกับวิญญาณพวกนี้นะครับ เอาง่ายๆถ้าเกิดพี่น้องมีความโกรธมีความพี่น้องมีความเกลียด พี่น้องมีรากขมขื่นเนี่ย เราก็รู้พวกนี้เนี่ยมันไม่ได้มาจากพระเจ้า ทุกอย่างที่มาจากพระเจ้าพี่น้องครับ โดยผลพระวิญญาณบริสุทธิ์พี่น้องครับมันก็จะไม่มีสิ่งเหล่านี้ ถูกต้องไหมฮะ แต่เราเองเนี่ยบางครั้งเนี่ยเรายังมีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา พี่น้องครับแม้แต่มาโบสถ์แม้แต่บรรยากาศในโบสถ์ นะ ก็ยังมีสิ่งเหล่านี้บังเกิดขึ้น ดังนั้นผมเข้าใจว่าทำไมพระคัมภีร์เตือนว่าอย่าดับพระวิญญาณของพระเจ้า พอดับพระวิญญาณของพระเจ้าปุ๊บพี่น้องครับไอ้พวกนี้มันจ่ออยู่แล้วนะเหมือนที่ พระเจ้าเตือนกาอินว่ากาอินบาปมันหมอบรอเจ้าอยู่ที่ประตู มันรออยู่แล้วพี่น้องครับ ผมเคยพี่น้องที่ระเบิดอารมณ์ออกมาเนี่ยแบบ พอได้รับการระงับจิตใจนะครับจากพระเจ้านะครับ โอ้โห รู้เลยว่าไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ถ้าขืนปล่อยชีวิตไปวันๆทำตัวสบายๆนะครับไม่ได้สนใจเลยเลยหรือเป็นคริสเตียนแค่วันอาทิตย์ อย่างนี้เจอเต็มๆแน่นอนนะ ดังนั้นพระคัมภีร์ว่าจงระวังใจนะครับพี่น้อง เมื่อมันเข้ามาควบคุมเรื่องความคิด จิตใจของเราเนี่ย คริสเตียนบางคนก็ทะเลาะรุนแรงมาก นะถึงขนาดหย่าร้างกันก็มีเห็นไหมพี่น้อง แต่นั้นเนี่ยผมไม่อยากพี่น้อง ดูมันสวยหรูไปหมดพี่น้องครับเรามาเป็นคริสเตียนแล้วเราดูสวยหรูไม่ใช่พี่น้องครับทำไมพระเจ้าบอกให้เราใส่ยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้าได้ข้อคิดไหมฮะ ทำไมต้องใส่ยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้าเพราะอะไรครับ ศัตรูเนี่ยมัน จ้องจะโจมตีเราตลอดเวลา ตลอดเวลา เนี่ย ยิ่งเราใช้แต่ความคิดของเราพี่น้องครับไม่สนใจความคิดของพระเจ้า เนี่ย ไอ้ความคิดของเรานี่แหละมันจะเป็นตัวเปิดช่อง ให้วิญญาณพวกนี้มันเข้ามาครอบงำเรา พี่น้องเห็นนะบางคริสตจักรที่ก็มีการขับผีกันนะครับ โอ้โห เยอะเลยนะพี่น้อง เยอะมาก ดังนั้นคริสเตียนเลยกลัวเรื่องนี้ใช่ไหมครับ กลัวเดี๋ยวถ้าเกิดตัวเองเนี่ยไปเข้าประชุมแบบนี้ เกิดไอ้ผีที่มันแอบแฝงในตัวเองมันสำแดงขึ้นมาเนี่ยกลัวจะอายคนนู้นอายคนนี้นะครับ พี่น้องครับเราต้องยอมรับนะครับว่า ถ้าหากเรามีวิญญาณพวกนี้ครอบงำอยู่ และไม่ถูกขับออกไป นะครับ มันก็เหมือน ชายคนนั้นนะครับใช่ไหม ที่มีผีเข้าเยอะแยะนะ แต่เมื่อเจอพระเยซูพระเยซูไม่ได้ทิ้งไว้นะครับ พระเยซูขับออกเลย เหมือนกัน หากเรารับรู้ว่า นะชีวิตเราเนี่ยเหมือนมีบางอย่างเข้ามาครอบงำอยู่เราเราสังเกตได้ สังเกตจากพฤติกรรมเราเอง นะครับ ว่าทำไมช่วงนี้เรา มีอารมณ์ที่แย่มาก โกรธเกลียด ถึงขนาดบางทีทะเลาะ ตะคอกโวยวาย นั่นแหละครับพี่น้อง มันชัดแล้ว นะฮะ โดยส่วนตัวพี่น้องก็ต้องโปรเทคตัวเองในเรื่องของการอธิษฐานกับพระเจ้าอ่านพระคัมภีร์นมัสการพระเจ้า นะขอพระเจ้าช่วยเรา แต่ถ้าพี่น้องไม่ไม่ทำสิ่งแต่เหล่านี้เลยพี่น้องลองนึกสภาพดูสิครับ ดังนั้นขอหนุนใจพี่น้องครับ ลองเข้าไปศึกษาดูพี่น้องก็มีคลิปของอาจารย์คมเอกนะที่เกี่ยวเรื่องการขับผี นะครับ เพราะมันมีวิญญาณบางอย่างเยอะแยะมากมายพี่น้องครับในหมู่แห่งความมืดเนี่ยที่มันเข้ามามีอิทธิพลกับมนุษย์ และถ้าเราเองดำเนินชีวิตเป็นคริสเตียนก็จริงพี่น้องครับแต่ดำเนินชีวิตเนี่ยไม่ ไม่จริงจังกับพระเจ้า หรือเข้าข่ายว่าเราไม่ได้บังเกิดใหม่ฝ่ายวิญญาณ โอ้ ผมว่าลำบากใจแล้วครับพี่น้อง ดังนั้นวันนี้อยู่หนุนใจพี่น้องครับคริสเตียนเนี่ย มีอำนาจหรือวิญญาณชั่วบางอย่างแฝงอยู่นะครับถ้าพี่น้องไม่ระมัดระวัง พระพีเตือนว่าอย่าให้โอกาสแก่มารเห็นไหม เช่นบางคนเนี่ย ไปดูรูปไปดูคลิป ไม่ดี นั่นเขาก็เปิดโอกาสให้ซาตานเห็นไหม ไปดูคลิปโป๊เนี่ยสมมุตินะฮะวิญญาณอย่างการล่วงประเวณีวิญญาณลามกมันก็จะเข้ามาทันที คือเราดำเนินชีวิตทุกวันนี้พี่น้องครับเราก็รู้ว่า ถ้าหากเราเองเนี่ย ไม่มีพระเจ้าเป็นพระผู้ช่วยนะครับ และเราเองไม่สนใจการช่วยที่มาจากพระเจ้าอีก โอ้โห ผมเวลาไปนอนที่ไหนหรือไปพักที่ไหนเนี่ย สิ่งแรกที่ผมทำคือ อธิษฐานขอการชำระ ห้องนั้นบ้านนั้นเลยนะพี่น้อง ที่เป็นบ้านที่ไม่เป็นคริสเตียนนะครับ ที่เขามีรูปเคารพอะไรเยอะๆเนี่ยพี่น้องครับ เราสัมผัสได้พี่น้องครับบรรยากาศเราเข้าไปเราเรารับรู้ได้ ว่ามันมีบางอย่างเนี่ยแฝงอยู่ ก่อนที่มันจะเข้ามาโจมตีเราพี่น้องครับเราต้องจัดการมันก่อน ผมอธิษฐานขอไฟพระเจ้าเลยพี่น้องครับ ขอไฟพระเจ้าเผาทำลายชำระวิญญาณแอบแฝงทุกตัวตน ที่อยู่ในบ้านหลังนี้ที่อยู่ในห้องนี้ นะครับ เราต้องเคลียร์ เหมือนตอนที่ไปพักตามโรงแรมตามปั๊มก็เหมือนกัน นะ ต้องเคลียร์ นะครับ คือมันต้องตื่นตัวเรื่องนี้ตลอดเวลาว่า ถ้าเราไม่ระมัดระวังพี่น้องครับเท่ากับเรากำลังเปิดช่องว่าง หรือช่องโหว่ให้กับศัตรูเข้ามาโจมตีเราได้ แล้วพอเราทำอย่างนี้บ่อยๆพี่น้องครับมันก็มีการตื่นตัวตลอดเวลา ลองดูครับพี่น้องครับลองเข้าไปดูใน YouTube ก็ได้ไม่เสียหายแน่นอน พี่น้องจะได้มุมมองใหม่ๆดีกว่าปลูกปลูกฝังว่าคริสเตียนไม่มีผี คริสเตียนเป็นลูกพระเจ้าแล้วอย่างงู้นอย่างนี้ใช่ครับคุณเป็นลูกพระเจ้าแต่ถ้าคุณดำเนินชีวิตไม่ตรงกับที่พระเจ้าต้องการให้เป็นเนี่ย ลูกพระเจ้าแบบนั้น ไม่ไหวนะครับ ดังนั้นเนี่ย ความเชื่อก็ดี ความหวังใจก็ดีความรักก็ดีกฎหมายกฎเกณฑ์ของพระเจ้าก็ดี การที่เราเติบโตนะเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณเป็นคนงานที่ใช้การได้จริงๆนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ก็หวังใจว่าพี่น้องครับวันนี้พี่น้องคงจะได้ข้อคิดนะฮะ อย่าคิดเข้าข้างตัวเองมากเกินไปพี่น้องครับ บางทีมันอาจจะเป็นยุทธบายแห่งซาตานนะครับที่ให้เราคิดแบบนั้น เพื่อความไม่ประมาทนะครับวันนี้ เราก็อธิษฐานขอการชำระ ขอฤทธิ์อำนาจแห่งข่าวประเสริฐก็ดีฤทธิ์อำนาจจากพระคำพระเจ้าก็ดีฤทธิ์อำนาจจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ดีเนี่ย ที่ชำระจิตใจเราจิตวิญญาณของเรา ให้สะอาดให้บริสุทธิ์อยู่เสมอหากมีวิญญาณใดครอบงำอยู่ นะครับเราขอพระเจ้าจัดการวิญญาณเหล่านี้นะครับด้วยความเชื่อที่เรามีต่อพระเจ้าของเรานะครับ อาเมนพี่น้องครับใจก่อนครับสวัสดีครับ